วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกระโดดตัวลอยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเดินออกจากเฟรม แล้วเป็นพื้นหลังเปล่าๆ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราถีบค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราถีบเสร็จแล้วเดินออกจากเฟรมไปค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากถอยหลังไปตรงจังหวะที่เราถีบค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าสุดของคลิปด้านล่างค่ะ จากนั้นกด keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการเลยค่ะ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการเลยค่ะ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการเลยค่ะ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการเลยค่ะ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่ตัวเราแล้วหมุนตามต้องการได้เลยค่ะ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่ตัวเราแล้วลากมาไว้ตรงฝ่าเท้าค่ะ เลื่อน cursor ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่ตัวเราแล้วลากออกนอกเฟรมไปเลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ